ถึงแล้วออนเซ็น วันนี้เราจะพาทุกคนไป
เรา
วันนี้เราจะพาทุกคนไปออนเซ็น
เรา ดิสนีย์แลนด์เอา
ช็อก
อ๋อ
พาทุกคนไปออนเซ็น
ออนเซ็น
ออนเซ็นญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เหมือนเป็นเพื่อนที่ญี่ปุ่นเขาแนะนำมาใช่ไหม
ใช่และอีกอย่างก็คือเป็นครั้งแรกของผมด้วยแต่ไม่รู้ว่าเป็นครั้งแรกของเหมยหรือ่เปล่า
ใช เป็นครั้งแรกของเหมยที่อยู่จีนที่มาออนเซ็นก็เดี๋ยวนี้เราจะไปดูกันทุกคน
ที่อยู่ตี ไปกันไปกันไปกัน
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ออนเซ็นแต่ว่ามันแบบไกลมาก ก็เลยเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปนะทุกคน แต่ว่าที่จีนนะมันจะเหมือนมีจักรยานให้แบบเช่าตลอดทางแล้วแบบเท่มาก เดี๋ยวจะมาพามาดูว่าแบบมันเช่ายังไง นี่นะคะ เราก็จะเปิด QR code ขึ้นมา แล้วก็สแกนที่ข้างหลังของจักรยาน มันจะมี QR code ปุ๊บ เรียบร้อย มันก็จะปลดล็อกเลย แล้วก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราแวะตรวจโควิดกันก่อนนะคะ มาโดนแยงปาก <laughs> นี่ที่ตรวจมันก็จะเป็นซุ้มอย่างนี้ แล้วก็เข้าไปตรวจได้เลย ฟรีด้วยใช่ไหม
ฟรีด้วย
ใช่ แล้วก็รอผลตรวจประมาณ 5-6 ชั่วโมง แล้วมันก็จะขึ้นในโทรศัพท์ของเราเหมือนเป็นแบบ QR code สีเขียวนะคะ นี่แล้วก็จะเปิด QR code อันนี้แล้วก็ให้เขาสแกนเหมือนลงทะเบียนนะคะ ว่าอย่าชื่อฮูเจ้า พอกดออกมันก็จะขึ้นไปในโทรศัพท์เราเลยนะทุกคน ถึงแล้วออนเซ็นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงตื่นเต้นมาก นี่นะคะ เหมือนเราสแกนมาแล้วเขาก็จะให้เลขตู้เก็บของมาปึ๊บแล้วก็ เก็บของได้เลย พอเก็บเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ออกมาปึ๊บมันก็จะล็อกเราก็ได้เป็นตัวกุญแจ อันนี้ไม่ทำอะไรคะ
เลือกเสื้อ
โอเคนี่เดี๋ยวเราจะมาเลือกเสื้อนะ มันจะมีแบบอย่างนี้แล้วก็เป็นลายให้เราเลือกน่ารักมากเกอร์
เออใครไป อันนี้สวย
เชียตอนนี้เราถึงที่ญี่ปุ่นแล้ว <laughs> ไม่ใช่ญี่ปุ่น ข้างในเขาตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยสวยมาก ตึกเนี้ยเหมือนมันมีหลายชั้น แต่ละชั้นมันก็เหมือนแบบเหมือนชั้นหนึ่งอาจจะเป็นห้องอาบน้ำชั้นสองเป็นแบบกินข้าวเล่นดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูชั้นหนึ่งกันก่อนเหมือนจะเป็นห้องออนเซ็นนะคะ มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย อันนี้ข้างหลังเราก็เป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นผู้ชาย คือเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันข้างใน แต่เมื่อกี้แอบเข้าไปดูแล้วคือแบบ แบบไม่ใส่อะไรเลย <laughs> เขินนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้ากันโอเคตอนนี้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วทุกคนน่ารักไหมชุดที่เราเลือกเป็นแบบลายดอกๆเขินมากเดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างบนอ่ะมันจะเหมือนมีที่ให้เล่นให้กินข้าวให้แบบนั่งทำกิจกรรมร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะค่อยไปแบบไปลงอ่างออนเซ็นนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนมีอะไรกันบ้างบรรยากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะคะเหมือนว่าแบบเหมือนญี่ปุ่นจริงๆเพราะว่าเหมยเคยไปออนเซ็นที่ญี่ปุ่นรอบนึงก็ประมาณนี้คล้ายคลึงกันนะคะเป็นประสบการณ์ที่เซี่ยงไฮ้ที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่ นี่เลือกเป็นสีส้มเลือกเป็นสีชมพูแล้วก็ถักเปียเพิ่มความแบว
ใช่ ใช่ <laughs> ให้แบบว่าสาวญี่ปุ่น
เออเป็นสาวญี่ปุ่นโอนิกิริอะไรอย่างงี้อ้าวผู้ชายมาแล้ว ช็อก ช็อกโอ้โห ชมพู น่ารักนะ โอเคขึ้นมาชั้น2ก็เหมือนจะเป็นร้านน้ำร้านอาหารนะคะประมาณนี้เป็นที่นั่ง ว้าวเดินเข้ามาก็จะเป็นเหมือนของเล่นเด็กเนาะเป็นที่ให้เด็กมาเล่นได้นะคะ เรามาถึงโซนซาวน่ามันจะเป็นห้องอย่างนี้นี่เป็นอุณหภูมิใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้63องศา โอ้โหเราไม่สู้ ปึ๊บ อ่ะ นี่อันนี้เป็นเหมือนที่ให้นอนหรือเปล่า วันนี้ก็ตกใช่มาญี่ปุ่นหนึ่งคำ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น3กัน ชั้น3ก็คือเหมือนจะเป็นที่ให้นวดสปาอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มีร้านของกินนิดหน่อย แล้วก็มีแบบให้เล่นสนุก แล้วก็มุมอ่านหนังสือ แล้วก็มีตู้แบบร้องคาราโอเกะสำหรับ2คนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบมาทำได้ เหมือนข้างหลังก็จะเป็นโต๊ะเล่นสนุกอะไรอย่างงี้ ส่วนนี้ก็เป็นแบบที่ร้องคาราโอเกะ เฮ้ยทุกคนข้างหลังคือห้องแบบสำหรับดูหนัง แบบมืดๆเป็นแบบ theater เลย
เท่าที่ดูจากราคาของทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดอาบน้ำอย่างเดียวอยู่ที่ 88 หยวน ก็ถือว่าโอเคนะ แบบไม่ถึง 500 บาท แต่ว่าถ้าเกิดทำกิจกรรมอย่างอื่นเนี่ย
ทำกิจกรรมอย่างอื่นอ่ะมันก็จะแบบเหมือนมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ว่าถ้าเกิด
แบบเป็นคนที่ชอบแบบ feel ญี่ปุ่นหรือแบบชอบอะไรประมาณเนี้ยมันกิจกรรมมันครบถ้วนหรือแบบมากับครอบครัวก็ work very good.
แต่คือมันสามารถแบบอยู่ได้ทั้งวันอะไรเงี้ยเราสามารถแบบใช้เวลาตรงนี้ได้ทั้งวันเลย ถ้าเกิดแบบเหมือนไม่รู้จะไปไหนอะไรเงี้ยมาเล่นที่นี่ก็โอเค ตอนนี้เป็นเวลา 5:30นะคะ เมื่อกี้เราก็เล่นเล่นอะไรกันอยู่ข้างบน แล้วก็ตอนนี้หิวข้าวและกำลังจะไปหาข้าวกินกำลังจะไปดูว่ามีข้าวอะไรให้เรากินบ้าง แล้วมันจะราคาแพงไหม
น่าจะแพงมากบอกเลยแต่เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นอะไร1แถม1ดูว่าแถมอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า จริงเหรอ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนข้าวแบบเกี่ยวกับญี่ปุ่นปะข้าวญี่ปุ่น
คิดว่า
ตามเทรน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า
แต่มันมีนี่นะ
มีอะไรให้เรากินบ้างปลาดิบเหรอ
ดิบๆอะไรน่ากินเยอะ อืม
โอเคโอเคไป
อ่ะเดี๋ยว
ว่าแพงกว่าข้างนอก อยู่บ้างแต่ก็ไม่ถือว่าแบบ
โอเคเมื่อกี้เราก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแหละคิดว่าน่าจะเสียหายกันคนละ 60-70 หยวน
มีสิทธิ์เกิน
เมื่อกี้เหมยสั่งโค้กมาราคา15หยวน
ตกอยู่ที่75 บาท
75 บาท
รวมๆกันอะไรวะ รวมๆกับเม้นอันไหน
อร่อยมาก โอเคตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเรากำลังจะไปลงออนเซ็นกันแล้วค่ะ <laughs> ลงออนเซ็นตอน2 ทุ่ม
สองทุ่มเจ็ดนาที
2 ทุ่มโอ้โห
ใช่เราจะไปอาบน้ำนม
ใช่เหรอเป็นน้ำนมเหรอ
ใช่มีกุหลาบน้ำนมแล้วก็ปกติ
ช็อก โอเคแต่ว่าแอบเขินเพราะเราต้องแก้ผ้าหมดเลยช็อก
จริงเลย
โอเคเราจะลงอ่างกันแล้วเป็นไงบ้าง
โคตร
ตื่นเต้นไหมเคยลงไหม
เคยลงที่ญี่ปุ่น
เฮ้ย
อ๋อแล้วเขินไหม
แต่ว่าเป็นอิสุกอิสัย
ใช่เหรอเราเคยแพ้
แล้วคนที่ลงต่อก็น่าจะซวยแล้ว
เดี๋ยวรอบนี้
อันนั้นคือตอนเด็ก
ใช่แล้วตอนนี้ก็เตรียมเป็นอิสุกอิสัย
A few moments later.
เมื่อกี้เราก็เข้าไปในไอตัวบ่อออนเซ็นประมาณชั่วโมงกว่าๆนะทุกคนคือเข้าไปอ่ะก็ต้องแบบเหมือนไปถอดเสื้อเหมือนต้องแก้ผ้าเข้าไปเลยแล้วก็เหมือนเข้าไปอาบน้ำก่อนซึ่งข้างในอ่ะก็มีบ่อแบบประมาณ 6-7 บ่อทุกคนซึ่งแต่ละบ่ออุณหภูมิก็จะไม่เหมือนกันมีตั้งแต่แบบ36องศา38องศาแล้วก็สูงสุดที่แช่เนี่ยประมาณ41องศาคือแบบร้อนมากก็จะมีเหมือนเป็นแบบ
บ่อแบบที่มันเป็นดอกกุหลาบหอมกลิ่นกุหลาบอะไรอย่างนี้แล้วก็มีบ่อแบบแช่น้ำนมเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบช่วยแบบผลัดเซลล์ผิวอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็ข้างในอ่ะก็จะมีเหมือนแบบให้ทำสปาขัดผิวอะไรอย่างนี้แต่ว่าเหมือนเราก็ต้องจ่ายเพิ่มแต่ว่าคิดว่าครั้งหน้าก็จะมาลองแบบทำสปาดู
อ๋อลืมบอกข้างในมันจะมีเหมือนเป็นบ่อที่แบบเหมือนมันเป็นพ่นน้ำแรงๆออกมาแล้วเราก็สามารถแบบไปนั่งให้แบบเหมือนน้ำมันนวดหลังเราได้อะไรเงี้ยแบบฟินมากที่นี่ก็เปิดเหมือนเปิดตั้งแต่เช้าแล้วก็ปิดประมาณเที่ยงคืนนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่าหิวมากน่าจะอยู่จนถึงแบบร้านปิดอะทุกคนเป็นไงบ้างรีวิวของทางผู้ชายหน่อย
ก็ถือว่าฟินมากครับ มันก็จะมีเหมือนบ่อสี่บ่อ มันก็จะเรียงลำดับความร้อนไป
เออ เออใช่เหมือนกัน
แล้วเขาก็จะบอกด้วยนะว่าแต่ละบ่อเนี่ยมันใช้น้ำไม่เหมือนกัน น้ำแร่น้ำอะไร
อืม
มีน้ำกุหลาบ แล้วก็
เออน้ำนม
น้ำอุ่น น้ำนมเขาบอกว่ามันจะเหมือน
ช่วยผัดเพลซิลเพล
ช่วยผัดผิวอะไรสักอย่าง
อะไรวะเซลล์ผิวเออ
แล้วก็แบบมีแบบบ่อนวดบ่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วข้างในแบบฟินไหมไปแช่ทุกบ่อไหม
แช่ทุกบ่อแช่จนแบบเหงื่อมันไหลออกมาจากขวดเงี้ยแล้วก็แบบไปถามเขาด้วยนะไปถามเขาว่าเอ้ยถ้าเกิดเราแช่อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรไหมแช่ได้นานเท่าไหร่เงี้ยเขาบอกอู้ยิ่งแช่ยิ่งดี
เออ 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 นี่แช่จนแบบรู้สึกเหมือนหัววิงวิงอะ
หัวมันจะแบบโถยื่นอะ
ใช่ไหมเออแบบมึนหัวนิดนึงใช่ไหม
มึนหัวนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบต้องมาอาบน้ำให้ค่อยๆปรับน้ำเย็นขึ้นมันก็ค่อยๆดีขึ้น
เออ ใช่ใช่แต่ว่าเห็นเหมือนเขาติดป้ายว่าเหมือนต้องแบบแช่แล้วก็ไปกินน้ำบ่อยๆเต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ขอให้10
10แล้วมาอีกไหมมาอีกไหมเดือนหน้าโอเคจัดไป
อยากฟินมากมาอีกมาอีก
<laughs> สัญญามาอีก
คือเอาจริงๆปะ
ชอบแบบความสบายอะก็จะชอบบอกไอ้ที่นวดไอ้ที่มันจะแบบมันจะมีน้ำพุ่งออกมาแล้วแบบจะนวดเท้านวดตามจุดนวดหลังอะไรเงี้ยอันนั้นคือ
เออ เออ ใช่
the best เลยเพราะว่าแบบอยากแช่นานๆคือบ่อนี้ที่สุด
แต่ว่ามันจะมีบ่อหนึ่งที่แบบมันค่อนข้างจะแบบทรมานด้วยความซาดิสที่มันร้อนอุณหภูมิสูงที่สุดแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิ่งแช่มันทำให้ผิวเราแบบดีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันสรรพคุณแบบหลากหลายเขาโม้ก็เยอะมากก็เลยอยากแช่นานๆแต่ว่านั่นแหละไม่ไหวมันร้อนมาก
เออ เออ ใช่ อันนั้นคืออันไหนมันคือบ่อน้ำนมปะหรือมันคืออันไหน
ใช่ไหมมันคือบ่อน้ำนม
บ่อน้ำนม
ใช่
อ่ะให้โหวตชอบอันไหนมากที่สุด
นวด
นวด
นวดอันหมู
เอออันหมอใช่ไหมมันสบาย
เอ่อ เหมยกุยชอบว่าอ่างที่เป็นสีแดงใช่ชอบ
เออเป็นกุหลาบไหมกุหลาบ
ใช่หอมมากรู้สึกว่าถ้าเราแช่นานๆแบบกลิ่นอาจจะเข้าผิวอะไรอย่างงี้ก็เลยชอบอันนั้น
เออแล้วอุณหภูมิมันก็ไม่ได้แบบสูงไปเนาะเพราะว่าไอ้บ่อน้ำนมคือมันก็ดีแต่ว่าเหมือนรู้สึก
ใช่ มันร้อน
มันร้อนมากร้อนจนแบบลวกอ่ะ
ตอนแรกใช่ตอนแรกกะว่าจะแช่อันนั้นนานๆแต่คือลงไปแป๊บเดียวก็คือโอ้ไม่ไหว
เออโอ้โห แบบลงมาขึ้นมาเลยร้อนมากไม่ไหว
ปวดหัว ปวดหัวมากใช่มันร้อนจนแบบอุณหภูมิ
แต่เขาอ่ะเขาชอบไอ้นี่ชอบนวดเอาหลังไปแบบปุ๊บปุ๊บโอ้โหฟินแบบนวดตูดเลย
ใช่
<laughs> เต็ม10ให้เท่าไหร่เต็ม10ให้เท่าไหร่ที่นี่
เต็ม 10ให้8เลยแค่แบบของแพง
แปดหรอ เออเขาให้เก้าเขาให้เก้าเขารู้สึกแบบบรรยากาศดีแต่ว่าแบบนั่นแหละของในนี้แบบเหมือนของกินอะไรมันแพงเนาะ
ของในอาหารในเนี้ยเออให้โอ้ คิดว่าให้เยอะสุดแล้วเนี่ย ใช่เราต้องมาแบบไม่กินอะไรเลยมาแช่แต่เพราะว่าเนี่ยพอเราแช่เสร็จหิว
เออ หิวกินต้องกิน
ก็ต้องกินจริงเหรอที่นี่เขาเป็นจริง
อ่ะโอเคจัดไป
现在是那个蓝色牌。
我要这个
对三份
还要บ้าง三个要原味三个ได้มาแล้ว
原味วอฟเฟิล28หยวน ไม่ถ่าย
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะกลับหอแล้วนะคะทุกคน เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน อยู่ประมาณเกือบครึ่งวันอะเนาะ
ใช่
สนุกมาก ก็ยังไงขอปิดคลิปพาทัวร์ออนเซ็นในเซี่ยงไฮ้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหมยด้วยนะครับ
โอเค บ๊ายบาย
มาแล้วมันมาละ
อะไรก็มาโซไซโต
ありがとうございますไปไซนะ
อะไรไม่เป็นไซนัสเป็นภูมิแพ้
เซ็งพานิกเกอร์เพื่อนจิกก็ไปดิ
กรุงเทพ
พอตอนที่พันตาช่วย
น้ำ